ก็สวัสดีด้วยนะพวกผมโรเบิร์ตบัช Channel นะครับ นี่ก็จะมาสอนลง skin Minecraft แบบ ID เถื่อนนะครับหลังจากที่เราก่อนผมได้ทำการสอน ID แท้ไปแล้วนะครับ ก็คือบอกแล้วจะทำ ID เถื่อนด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับ ID เถื่อนนี้ก็ออนไลน์จะไม่มีคนเห็นนะแนะนำว่าปิดไปเลยถ้าเล่นคนเดียวคือเล่นแบบ อัดรายการหรือไม่ก็เล่นคนเดียวมานี่คือถ่ายแล้วมันก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนนะครับ แต่ถ้าออนไลน์นี่คือเราจะเห็น skin คนที่เป็นอย่างนั้นก็คือเป็นตามที่เราตั้งไว้นะครับ คือเรามาพูดกันก่อนนะ Minecraft เนี่ยเวอร์ชันตั้งแต่ 1.8 ขึ้นไปเนี่ย skin เราจะเปลี่ยนเป็นเล็กใช่เปล่าใช่ไหม ก็คือเป็นตัวผอมบางๆอะครับ ผมมาสอนวิธีการสร้างที่คุณสามารถเปลี่ยน skin ไปได้เรื่อยๆทั้งที่คุณอยู่ในเกมนะ ไม่ต้องเข้าไปเปลี่ยนใน dot อะไรบลาๆนะครับ ก็คือ อย่างแรกคุณทำการ new folder นะ แล้วอย่างแรกคุณต้องโหลด resource pack มาก่อนครับ resource pack อะไรก็ได้ครับโหลดมา จากนั้นคุณโหลดมาไหมคุณหาคำว่านี้ครับ ipack.mcmeta เนี่ยลากมันออกมานะครับ จากนั้นคุณสร้างโฟลเดอร์ชื่ออะไรก็ได้ครับนี่ผมตั้งชื่อว่า skin test นะ จากนั้นสร้างโฟลเดอร์ชื่อนี้ครับนี่ชื่อนี้นะครับ asset เนี่ยงั้นก็ลากตัวนี้เข้าไปในนี้นะครับแทนตรงนี้ถ้าปกติมันมีอยู่แล้วให้คุณลากไปใส่แล้วนี่ผมลากมาแล้วนะครับ จากนั้นคุณเข้าไปในนี้นะครับให้คุณสร้างโฟลเดอร์คำว่า Minecraft เข้าไปอีกทีนึงให้คุณสร้างโฟลเดอร์คำว่า texture นะครับ new folder สร้างเลย เข้าไปอีกทีนึงให้คุณสร้างโฟลเดอร์คำว่า entity นะครับ new แล้วก็สร้างคำว่า entity ครับ ถ้าเราแค่ขี้เกียจพิมพ์ข้อความนี้เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างคลิปนะไป copy กันไปเพจเราเองนะครับ เข้าไปในนี้มันจะมี skin อยู่นะ ซึ่งมาคุยกันก่อนสำหรับใครที่ต้องการเล่นตั้งแต่ 1.7 ลงไปให้เปลี่ยน skin ครับให้เปลี่ยนตรงสตีฟ ถ้าใครที่ต้องการเล่นตั้งแต่ 1.8 อ่ะให้เปลี่ยนคำว่า Alex นะครับเปลี่ยนแค่ตัวนี้ก็พอนะไม่ต้องอะไรบ้างแล้ว อะไรครับ copy คำว่า Alex ขึ้นมานะครับเดี๋ยวนะเขาพูดก่อน พูดเรื่อง skin ก่อนนะครับ skin ให้คุณโหลด skin เชื่ออะไรกันมาก็ได้ครับผมอยากเป็น skin ผู้หญิงแล้วกันนะครับ skin มีสองเว็บที่ผมแนะนำครับจะเป็น skin ของเว็บนี้ก็ได้หรือจะสร้างเองก็ได้นะครับมาเลย edit เอาเองครับ ให้พิมพ์ชื่อ skin ที่ต้องการไปหรือจะ อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ได้เช่นกันนะครับ อัปโหลดไปเลยนะครับจากนั้นก็มา edit แล้วก็ save ตรงนี้นะครับก็ กด save ตรงนี้เลยตอนนี้อะไรนะ สมมติถ้าคุณการเลือก skin จะให้คลิกตรงนี้นะครับคลิกไป เดี๋ยวนะ เน็ตหลุดสัตว์ เฮ้ยเน็ตหลุด ไม่เอานะเน็ต สักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่แกมาต่อเมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับ สัญญาณหายพ้นเลยนะครับเดี๋ยวเอาใหม่ เน็ตเป็นเชี่ยอะไรไม่รู้ มันมีปัญหาเพราะผมเพิ่งจะเปลี่ยนเน็ตนี้เปลี่ยนเน็ตของบริษัทนะครับ ให้พิมพ์เว็บเมื่อกี้พิมพ์ว่าให้พิมพ์ว่า Nova Skin ไปนะครับมันจะขึ้นมาอยู่ ขออภัยอย่างสูงแล้วไม่นึกเหตุการณ์ไม่คาดไม่ฝันจะเกิดขึ้นนั่นเน็ตหลุดเฉย ผมไม่ได้ต่อสายเลยไง ผมใช้เงินผมต่อแล้วปุ๊บเนี่ยครับกดคำว่า save ไปนะครับ จากนั้นพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้กดการกด save ตัวนี้ทีนึงนะครับ จากนั้นก็กดดาวน์โหลดตัวนี้กดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ นะผมดาวน์โหลดนี่สักตัวสมมติผมต้องการเอา skin ชื่ออะไรดี อันนี้แหละเนาะให้กดดาวน์โหลด skin แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดมานะครับ ลากมา จากนั้นที่บอกนะใครต้องการจะเล่น 1.8 ก็เปลี่ยนคำว่า Alex นะครับ ผมจะยกตัวอย่าง skin ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็คงผิดบอกไม่ได้นะว่าลงแล้วติดไหม แต่ถ้าลงแล้วติดแน่นอนนะ แต่ผมคง test ให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าผมเป็น ID แท้ไง ผมก็คือ <laughs> บอกไม่ถูกมันทำไม่ได้นะครับ คือสำหรับใครที่ลงไปทีแรกคือติดแน่นอนนะครับอย่างแรกครับไป copy คำว่า Alex ไป skin นี้เนาะ ผมคงไปต้องทดลองในเซิร์ฟไว้ดูนะครับ เพราะว่าต้องทดลองให้ดู เอาไฟล์นี่ไงดี <laughs> ชิบหายเอาลากไปในนี้ก่อนแล้วกัน ลากไปในโฟลเดอร์จากนั้นก็ลากคำว่า Alex เข้ามา จากนั้นก็ เปิดเกม Minecraft ขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็กด play ไป เน็ตปุ่มช้ามากนั้นเลยเหรอวะ ขึ้นเมื่อกี้มันขึ้นมา มันขึ้นว่า play offline เฉยเลย ขึ้นแว็บหนึ่งไม่เป็นไรครับ นี่เป็นไงไว้นี่รู้สึกว่าเน็ตมันแย่ลงหรือว่าดีขึ้นมา ไม่รู้เหมือนกันนะ เข้าไปที่ Resource Pack ครับ กด นี่ครับ Open Resource Pack Folder ครับ นี่เดี๋ยวให้ลากที่เรา edit เมื่อกี้เข้าไปใส่นะครับ จากนั้นก็จะมีอยู่ นี่ยังไม่เห็นนะต้องรออีกทีนะครับ นี่ก็จะมาแล้ว skin กด yes ไปนะครับ ผมเล่น 1.9 นะ ก็ยังใช้ได้นะครับ คือคนที่ไม่มีดีแท้ก็จะเป็นอเล็กใช่เปล่า แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นอเล็กเมื่อกี้แล้วครับ คงต้องไปทดลองในเซิร์ฟไปดูนะ ถ้าใครที่แบบว่ายังไงนะ แต่ผมตัดคลิปก่อนนะครับ ไปทดลองในเซิร์ฟให้ดู มาครับ อันนี้ผมก็ทดลองดูนะ นี่คือคนสังเกตตรงนี้นะครับว่าคนนี้ดูนะ คือคนนี้เขาไม่มี skin ใช่เปล่าดูนะ แต่ผมจะเปลี่ยน skin อยู่นะ อย่างที่บอกถ้าใครเล่นออนไลน์คือเลยเห็นทุกคนตามที่เป็นที่เราตั้งไว้นะ นี่คือ skin test เนาะ นี่ครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็น skin อย่างนี้นะครับ นี่ตามที่เราตั้งไว้ แต่ใครที่เล่น ID เถื่อนก็คือว่า skin ทุกคนจะเป็น skin อะไรอยู่แล้วใช่เปล่า ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ปุ๊บเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ แต่ตัวพอมากเลยนะ ผมคงเปลี่ยนไม่ได้หรอก เปลี่ยนให้กลายเป็น skin สตีฟอะ ผมไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะครับ สวัสดีก็สวัสดีใครที่ชอบอย่าลืมกด subscribe แล้วนะครับผม สวัสดีก็สวัสดีครับ